สถานีต่อไป สยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสุขุมวิทได้ที่สถานีนี้ โดยประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สยาม Interchange with สุขุมวิท Line
Good morning นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อุโมงค์รถไฟขุนตานนะครับ วันนี้ผมกำลังจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทย อุโมงค์รถไฟนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าประดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ทุกคนตอนนี้รถไฟกำลังจะออกจากขบวนครับ โอ้โห ดู ว้าว ไอ้รถไฟเขาขนอะไรเหรอครับเนี่ย น่าจะเป็นน้ำมันเนาะทุกคนเนาะ จังหวะนี้เรามาถึงปุ๊บ ก็จะเจอรถไฟขบวนนี้พอดีเลยครับทุกคน <laughs> ว้าว วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่อุโมงค์รถไฟขุนตาน อุโมงค์รถไฟที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย และที่สำคัญอุโมงค์รถไฟนี้เป็นอุโมงค์รถไฟที่สูงที่สุดของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆฮะที่นี่ที่เราอยู่ตรงนี้ครับ อยู่สูงระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าเมตรครับทุกคน อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นอากาศที่สบายเลยนะครับ อากาศเย็นสบายมาก แต่เส้นทางที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่เข้ามาจากอำเภอลำพูนนะครับ ลัดเลาะภูเขามาแล้วก็จะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะคับแคบนิดนึง เพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวที่นี่ก็ระมัดระวังในการขับรถขึ้นมานะครับผม
แฮชแท็กไม่ใช่ผู้ชาย
เพื่อนๆฮะเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติของอุโมงค์รถไฟขุนตานให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะให้เพื่อนๆมาดูสถานที่ที่นี่มาดูสิ่งก่อสร้างที่อุโมงค์ขุนตานก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายสถานีบ่งบอกว่าเรามาถึงสถานีรถไฟขุนตานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังจะพาเพื่อนๆเดินเที่ยวชมสถานที่สำคัญ เดินเที่ยวชมสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในสถานีรถไฟขุนตานนะครับนี่ไงครับที่ผมบอกเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้ ระดับน้ำสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ของน้ำทะเลปานกลางครับ ซึ่งถือว่าที่เนี่ยครับเป็นอุโมงค์รถไฟที่สูงที่สุดของประเทศไทยเลยครับไป ตรงนี้ก็เป็นสถานีของอุโมงค์รถไฟขุนตานนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตรงนี้ครับ ไปดูจุดจำหน่ายของตั๋วรถไฟ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นป้ายของตารางเวรของรถไฟที่เขาขับผ่านมาเส้นทางนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วรถไฟนะ เก๋ไก๋มากเลยอ่ะ คลาสสิกจังเลยครับ ข้างๆกันนี้ก็จะเป็นอะไรครับทุกคน เป็นตาชั่งเหรอ อันนี้เป็นตาชั่งสมัยก่อนมากทุกคน เป็นเหล็กหนามากเลยอ่ะ ว้า ขอแตะหน่อยนะครับ โอ้ แข็งมาก เหล็กจริงๆเลยครับทุกคน ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆคะ อุโมงค์รถไฟขุนตานเนี่ยครับ เขาก่อสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เขาก่อสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งในการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟขุนตานนะครับ ก็จะเป็นการก่อสร้างที่ลำบากมาก เพราะว่าสมัยก่อนเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาครับ สิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าเทคโนโลยีที่เขาทำการขุดเจาะอุโมงค์ครับ ยังไม่มีความที่เป็นทันสมัยเท่าสมัยนี้นะครับ ในการก่อสร้างที่นี่ก็ถือว่าเป็นการปราบเซียนของวิศวกรสมัยก่อนมากทุกคน เก่งมากเลยนะครับ แล้วในการก่อสร้างที่เนี่ยครับ เขาใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างถึง หนึ่งร้อย กว่าปีเลยนะครับทุกคน ถือว่าเป็นการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟที่นานที่สุดเลยก็ว่าได้ครับทุกคน ว้า เก่งมากเลยครับ แล้วทำไมเขาถึงทำการขุดเจาะอุโมงค์รถไฟขุนตานนี้ ก็เพราะว่าวิศวกรช่างทางรถไฟของยุโรปที่เขารับเหมาทำการขุดเจาะ เขาทำการสำรวจพื้นที่ของดอยขุนตานนะครับ พื้นที่นี้ไม่มีพื้นที่ที่สามารถให้รถไฟผ่านได้เลย เพราะว่าสูงระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับทุกคน ซึ่งดอยขุนตานนี้เป็นดอยที่สูงที่สุดของภาคเหนือเลยก็ว่าได้ครับ แล้วช่างสำรวจของทีมยุโรปทำการสำรวจ ปรากฏว่าจำเป็นต้องทำการขุดเจาะอุโมงค์ขุนตานนี้ จนกระทั่งมีการขุดเจาะถึงระยะเวลา หนึ่งร้อย กว่าปี จึงทำให้อุโมงค์ดอยขุนตานนี้ครับ ขุดเจาะได้สำเร็จครับทุกคน ว้า เก่งมาก ยกมือให้เลยครับว่าเก่งมากจริงๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในสุด ด้านในที่เป็นประตูของอุโมงค์รถไฟขุนตานนะครับ ไปดูข้างในว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน เพื่อนๆฮะ ระหว่างนั้นนะครับ ตรงขวามือตรงเนี้ยครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่เราสามารถสำรวจเข้าไปในอุทยานแห่งชาติดอยขุนตานได้ครับทุกคน ว้า เส้นทางนี้จะใช้ระยะเวลาในการเดินนะครับ หน หนึ่งพันสามร้อย เมตรครับ ประมาณ หนึ่ง กิโลกับอีก สามร้อย เมตรนะครับทุกคน แต่ผมคิดว่าผมจะไม่พาทุกคนไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเวลาที่จะ <laughs> เดินเข้าไปด้านในได้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเส้นนี้ดีกว่าครับ มาดูตรงประตูถ้ำ หรือว่าประตู อุโมงค์ของถ้ำขุนตาล เนาะ ไป แล้วที่สำคัญนะครับเพื่อนๆสังเกตดู อุโมงค์ขุนตาลนี้เขาจะใช้เป็นตัวนอหนูเนาะต่ออานอตาล ส่วนอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตัวลอลิงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปหาหลักฐานกัน เดี๋ยวเราไปหาความรู้กันว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นนอหนูแล้วก็เป็นลอลิงนะครับทุกคน ไป พี่โตเจออะไรบ้าง เพื่อนๆครับ สังเกตน้องกลุ่มนี้นะ แล้วก็คุณลุงคุณป้าที่มาอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เขาไม่ได้ขับรถยนต์ขึ้นมาเหมือนพวกเรานะครับ พวก นักท่องเที่ยวเขาก็จะนั่งรถไฟนะครับ นั่งรถไฟมาจาก เมืองแพร่บ้าง หรือว่านั่งรถไฟมาจากเมืองเชียงใหม่บ้าง เพราะว่ารถไฟทุกเส้นทางก็จะผ่านอุโมงค์ขุนตาลนี้ แล้วก็จะจอดณจุดๆนี้ทุกทุกคันเลยครับทุกคน ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองลำพูนอีกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน อันนี้ คุณลุงนี่น่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ของ อุทยานหรือเปล่าเนาะ ไป เพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อขุนตาลเนาะ ศาลเจ้าพ่อที่ทำการปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้นะครับ ใช่ เดี๋ยวเราไปไหว้ศาลเจ้าพ่อขุนตาลกันก่อนปะ เพราะว่าเรามาถึงแล้วเราต้องไปกราบไหว้ท่านเนาะ มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาปกปักรักษาสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่เนาะ ไป ไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูตรงหน้าประตูทาง หน้าประตูถ้ำประตูอุโมงค์รถไฟนะครับ ว่า ว้า ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของอุโมงค์ขุนตาล ทุกคน เข้าไปข้างในสุดมองเข้าไปลึกๆอ่ะ โอ้โห ใช่เข้าไปไม่ได้ครับ ลึกมากเลยเรามองอะไรไม่เห็นเลยด้านในสุดว่ามีอะไรบ้างอะแต่เราสามารถมองเห็นตรงหน้าอุโมงค์แค่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆนิดเดียวจริงๆว้า สูงใหญ่ มากอลังการมากเพื่อนๆครับ โอ้ยอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้มาเที่ยวกันตรงจุดท่องเที่ยวของอุโมงค์รถไฟขุนตานนะครับ มาดูความสวยงามของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ทำการก่อสร้างอุโมงค์นี้นะครับทุกคน ว้า สวยงามมาก เดี๋ยวผมคิดว่าจะรอรถไฟอีกสักหนึ่งขบวนนะครับ รอรถไฟ ขบวนล่าสุดแล้วก็จะให้เพื่อนๆดูว่ารถไฟขบวนแต่ละขบวนนะครับ เขาจะออกมาจากอุโมงค์นี้เป็นแบบไหนนะครับ อากาศดีมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่าเราขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้วอ่ะ อากาศก็จะเย็นสบาย กว่าข้างล่างเยอะเลยครับ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากจุดด้านล่างอะครับ ผมมองในรถแล้วอ่ะ อุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศาครับ ขึ้นมาถึงด้านบนนี้แล้วอ่ะ เพื่อนๆลองทายดูนะครับว่าอุณหภูมิที่นี่เท่าไหร่กันอ่ะให้ตัวลองเปิดดิครับพี่โต อุณหภูมิที่นี่เท่าไหร่ให้เพื่อนๆลองทายดูครับ
ซาวหก อยู่ที่ซาวหก
อุณหภูมิที่นี่อยู่ที่ ยี่สิบหก องศานะครับทุกคน
ตอนบ่ายสอง
โอ้ อากาศเย็นสบายเนาะ เหมือนเราเปิดแอร์นอนในห้องนอนเลยครับทุกคน แล้วที่สำคัญที่เนี่ยตอนเรามาเที่ยวตรงนี้ครับ เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายสองโมงนะทุกคน ว้า บ่ายสองโมงคิดดูดิ ด้านล่างของเราก็จะร้อนขนาดไหน แต่ด้านบนตรงนี้ครับ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหก องศา โอ้ เย็นสบายมาก ครับ รถขึ้นมาจากด้านล่างกันแล้วเหรอครับ โอ้ เก่งมากเลยอะครับ มีแรงปั่นขึ้นมา <laughs> เนอะแข็งแรงมาก
รถไฟที่นี่ครับแล้วก็ขึ้นไปอุทยาน
อ๋อ ขึ้นรถไฟต่อเลยเหรอครับ
เดี๋ยวขึ้นรถไฟกลับ
เอารถเอาจักรยานขึ้นด้วยเนาะโอ้
ใช่ครับ
ครับผม เพื่อนๆ ที่นี่เขาก็ ใช้การสับราง แบบนี้อยู่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นกุญแจคู่นะครับ ทุกคน นี่ ทุกคน วินเทจมาก ว้า ถ้าเกิดว่ารถไฟมาคันไหนเราก็ชักอย่างนี้เหรอครับ ชักแล้วก็ คันไหนเสร็จเราก็เก็บลงอย่างนี้เหรอครับ <laughs> ไม่รู้เนาะ แต่ที่รู้คือเขายังใช้การสับรางแบบ รางคู่อยู่ครับทุกคน เพื่อนๆครับ ที่สำคัญ ห้องน้ำที่นี่ ถือว่าเป็นห้องน้ำที่สะอาดมากครับ <laughs> สะอาดจริงๆ ไม่คิดเลยว่าข้างบนที่สูงๆแบบนี้จะมีห้องน้ำที่สะอาดเหมือนกันนะครับทุกคน ว้า ประทับจิตประทับใจมากในการมาเที่ยวที่นี่ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องประจำการของเจ้าที่ ที่เขาประจำการในการดูแลของสถานีที่นี่ ทุกคน ดูข้างในครับ วินเทจมาก โอ้โห เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมได้มาเที่ยวสถานีรถไฟแบบนี้ เปิดหูเปิดตาเปิดโลกมากเลย เออ ณ ตอนนี้เราก็ยังไม่มีคำตอบว่าทำไมถึงเป็นตาลอลิง แล้วก็ ทำไมถึงเป็นตานอหนูครับทุกคน เจ้าที่เขากำลังพักเที่ยงอยู่นะครับ ผมคิดว่ากำลังพักเที่ยงแหละ เพราะว่าไม่มีใครมาประจำการอยู่ณจุดๆนี้เลย เราก็เลยไม่มีข้อมูลในการที่จะหาให้เพื่อนๆทุกคนฟังครับ ด้านในของสถานีก็จะมีรูปภาพตกแต่งให้เราได้ดูว่า ในการก่อสร้างของ ทางรถไฟอุโมงค์สายนี้ครับ มีการก่อสร้างแบบไหนบ้างทุกคน นี่ เป็นสะพานสูงเนาะ เป็นถ้ำแบบนี้เลยสมัยก่อนนะครับทุกคน เป็นถ้ำเล็กๆเนาะ อุโมงค์เล็กๆ แล้วก็ตรงนี้ครับ เพื่อนๆครับ ผมได้คำตอบว่าทำไมเป็นนอหนู แล้วก็ทำไมเป็นลอลิงนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยคำพื้นเพของขุนตาลเขาจะใช้เป็นนอหนูนะครับ นอหนูเป็นคำที่เขาใช้ตั้งแต่สมัยดั้งเดิมเมื่อ สองร้อย กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว ส่วนลอลิงอะครับเขาใช้เป็นภาษาของทางราชการของประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางราชการเขาก็จะใช้เป็นตัวลอลิงนะ อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลก็เป็นลอลิง ส่วนนอหนูเนี่ยเขาเพิ่งมาทำการเปลี่ยนแปลงเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองครับทุกคน ก็เลยทำให้ สองชื่อของดอยขุนตาลแล้วก็อุโมงค์รถไฟขุนตาล จึงมีชื่อที่พยัญชนะนอหนูแล้วก็ลอลิงไม่เหมือนกันนี่เองนะครับทุกคน รถไฟขบวนอีกขบวนหนึ่งที่ผ่านมาณจุดๆนี้ครับ เขาก็จะมาประมาณบ่ายสี่โมงครึ่งหรือว่า สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ แต่ว่าเราก็คงจะอยู่ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วนะครับทุกคน ผมก็เลยขออนุญาตเพื่อนๆกลับก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไฮไลท์ของภาพวิดีโอของรถไฟที่เขาทำการผ่านมาณจุดๆนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ไปดูว่าคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ